รียบร้อยค่ะ ไปไหนคะคนสวยลูกสาว โอ้ค่ะ <chuckles> เอาบรรยากาศก็บุญไหว้ข้างหลังเวทีนะคะ สวัสดียายไลกินข้าวเราไป จ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะอุ้ยเสียงหวานขนคิงลูก <laughs> เอาอวยพรนะจ๊ะ
ปองปายสุขุสุขคน ฝาก เอฟซี ช่องยายโฮมกดไลค์กดแชร์ช่องยายไลเด้อจ้า
<laughs> อย่าอย่าเว้าหลายคนคิงลูก
<laughs> อย่าลืมมาม่วนกันเด้อ
<laughs> ฝากด้วยนะยายไลฝากช่องแน่ เอฟ ซี ยายไลเด้อฝากช่องยายโฮมเด้อจ้า
เพิ่นมาหยังน้อ
เพิ่นเพิ่น
เพิ่นมาหยังน้อ
หลวงปู่เพิ่นมาหยังบุ เพิ่นก็สิมาชม ข้างหลังไว้สละ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเพลงพระขวัญนะคะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดี มาชมความวุ่นวายหลังเวทีนะคะ ตอนนี้เวทีเขาเสร็จแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้คอสตูมกำลังเร่ง ช่วยกันช่วยกันแผนกหลายแผนกแล้วจ้ะ เดี๋ยวผมสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ สวัสดีค่ะคนสวยสนะคะ เสียบช่วยกันทุกคนติยาย
นะ
เสียบช่วยกันทุกคนแม่นบ่
เสียบผู้เสียบก็เสียบผู้บ่เสียบผู้ยืนเว้าก็ยืน
โอ้แบบคล้ายๆว่ามาซอยกันอิหยังสิบ่
ค่ะ
โอ้จ้า
ยังเป็นอยู่เดะน่ะ
ใจสำนะคะแดนเซอร์แล้วมาซอยหมู่ด้วยจ้ะ
เป็น
ทีมงานเขาก็มาซอยกันนะคะ
ใหญ่ คนใหญ่สุดก็เป็นเดะน่ะ
ซอยกัน
นอน เพื่อนนี่ก็มาเห็น
เมื่อคืนนี่นอนค่ะ เห็นจั่งใดอัน ความวุ่นวายอยู่ <laughs>
ไปก็นอนก็กันแล้วไปกินยาแล้วก็ลา
วุ่นวายอยู่แต่ว่าได้ยินว่ามื้อเช้าเมื่อคืนนี่
แม่ แม่
บ่วุ่นวายแม่ญาติแม่ตับหด
ผีเบิร์ดตีตีมาอำอยู่
<chuckles> ติ ผีใบอ่อนผีใบหัว วานผีใบหัว <chuckles>
แต่แต่เมื่อคืนเนี่ยฝันดี
ติ
ฝันดี
อ๋อจ้าๆก็ฝันดีนอนหลับดีเมื่อคืนแต่ว่าดึกๆค่อยหลับเพราะว่ามันวุ่นวายจักหน่อย
ฝันดี
จ้าแม่นค่ะ สีสันสีสันวันหยุด สวัสดีเจ๊ฮงสวัสดีจ้ามาข่าวเนี่ยค่ะเจ๊ฮงสิพาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ไปเบิ่งครัวแม่นุ่ยว่ามีหยังกับข้าวแหน่ค่ะ ทุกวันจะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ค่ะ เอามันคือเป็นลักษณะ จ้า เข้าไปเบิ่งกับข้าวนะคะ ร้านครัวก็จะมีร้านยายปวงนะคะ ร้านยายปวงตีนเปิบนะคะ จะมีกาแฟแล้วก็มีมาม่าบางมื้อก็จะมีลูกชิ้นนะจ๊ะ อันนี้เป็นร้านค้ายายปวงนะคะ กลับไปเบิ่งครัวเฮาค่ะ มันไม่มีอะไรกินบ้าง มื้อนี้มีข้าวปุ้นนะคะ มื้อนี้มีข้าวปุ้น อันนี้แกงเขียวหวานนะจ๊ะ มีข้าวปุ้นแล้วก็มีส้มไผอยากตำ
ข้อยเห็นข้าวปุ้นแล้วข้อยอยากโลดนะ
ไผอยากส้มตำก็ตำได้นะจ๊ะ
ของมัก โอ้นี่นี่นี่
ค่ะ ก็มีน้ำยาป่า ไปยายโฮมเอาแล้วยายโฮมเลยถึงจักค่ะ อันนี้น้ำยาป่านะคะ อันนี้ต้มไก่ ใส่หน่อไม้ส้มเพราะว่ายายโฮมมากินเทื่อนึงแล้วยายโฮมเลยถึงจัก บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศครัวนะคะ แกงเขียว กินได้ทั้งคืนนะจ๊ะกินได้ทั้งคืนนะคะ
นี่น้ำยาโคราชของแท้ดิ
อันนี้น้ำยาโคราชแท้ๆ
แกง แกงของหวานเอ้ยแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานพร้อม ไปเก็บบรรยากาศมันไปเบิ่งเวทีแล้วเหรอจ้าแล้ว สวัสดียายดูกสวัสดีค่ะ มาเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ มามาเฮ็ดนำกันมาเฮ็ดนำกันไปอาบน้ำติ
ไปเอาหาอาบน้ำก่อน
ไปเบิ่งบนเวทีจ้ะ เราก็จะบ่เข้าไปนะคะเพราะว่ามันเป็นตลาดนัดนะคะ <laughs> ให้ตลาดนัดนะคะ ไปบนเวทีฟ้าไปม่านถึงไหนแล้ว ไปได้ขนมปังมาตั้งแต่ ได้ขนมปังมาตั้งแต่ แต่ก่อนนะ แต่ก่อนนะ หลายบ่คบกันบ่ คู่กันบ่ก่อนหนึ่งนะ
โอ้ยายผมจะไปถาซิดปลา ผมจะไปซิดปลา
ให้ยายกินให้ยายกินได้บุญก็สิปลา
โอ้ผมสิซิดปลามาสู้ยายกินนะ
ยายบ่กินปลาดูก
ปลาคอ
ยายกินแต่ปลาคอ
ปลาคอ
ยายกินแต่ปลาคอบ่มีเกล็ด
ปลาคอทั้งตัวกับมีเงียงไหม
ก็ไปดอกตัดเงี้ยออกโลด อันนี้บรรยากาศนะจ้า มันมี เอฟ ซี เอาขนมมาแจกนะคะเจ๊หกอะไรถุงหนึ่งนะคะ
ฝากเมียนะหมอ
เสร็จแล้วนะจ้าเวทีเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เอาไปฝากเมียนะหมอ ว่างไปว่างครับ เว้ย น้ำมันซิตี้นะมันสิได้เครื่องผมนะ ไปไปได้แล้วแล้วไปไปไป โอ้ยบดกันไปได้บดนี่แล้วเลยได้ปานเนี่ย เอาอีนี่จะไปได้บดแล้วแล้ว
แซ่บดิขนมปังส่วนนี้แซ่บ
แม่นกินแต่แซ่บก็มั่วตัวแม่
<laughs> อันนั้นอันนั้นขนมไข่
ว่าอันนั้นไหม
งานใหญ่นะคะงานโคราชอำเภอประพลายนะคะอำเภอประประประพลาย จังหวัดโคราชนะคะ เมื่อคืนกับมีรำวงย้อนยุคม่วนม่วนนะจ้า เจ้าห้องก็ไปเต้นรำวงย้อนยุคนะคะเมื่อคืน เอฟ ซี ก็ต้องเอาศาสตร์ทยอยศาสตร์มาผูนะคะ งานฟรีนะจ้างานฟรีแต่ว่าเพิ่นสิล้อมสังกะสี เพื่อมีคนตีกันจ้า งานฟรีไม่เก็บบัตรนะคะแต่ล้อมสังกะสีค่ะ มีกล้องวงจรปิดพร้อมเพราะว่าเจ้าของถามมาแล้วว่างานฟรีนะคะ ดูฟรีค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศในบ่องโบสถ์ว่าจ้า ถ้าว่าไปเจ้าของก็สิอยู่บริเวณนี้นะคะ เพราะว่ามันไกลจากโบสถ์น้อยหนึ่งค่ะ งานฟรีงานฟรี สาดหลายแล้วนะจ้า งานใหญ่มากเลยค่ะงานใหญ่ค่ะ เอาเข้ามาชมแล้วจ้าเข้ามาชมบรรยากาศนะคะ แจ๋วจัดไปเลยเจ๊ฮงขอบคุณค่ะเจ๊ฮงก็สิไลฟ์ให้เบิ่งนะจ้า เอฟ ซี กำลังลังมาปูสาดนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้าเวทีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวติดผ้าช่องนี้เด้อค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี่รถยังบ่ทันออกเลยเลยบ่ทันได้ติดจ้ะเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าไฟก็เรียบร้อยแล้วค่ะงานฟรีเด้อจ้าใครอยากมาเบิ่งมาเลยค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ค่ะมาเบิ่งค่ะอันนี้อยู่โคราชนะคะอำเภอประทรายจังหวัดโคราชยายโฮมก็จำบ่ได้ว่าบ้านใดเด้อจ้าเดี๋ยวยายโฮมสิลงสิลงอั่นบ้านอีกเทื่อหนึ่งตอนลงคลิปเด้อจ้าเพราะว่าตอนนี้ยายโฮมจำบ่ได้ว่าอยู่บ้านใดยายโฮมจำได้แต่อำเภอประทรายนะคะปะทายหรือปะพาย <laughs> ขอโทษหลายๆเด้อคันเว้าผิดจ้าอุ๊ยลูกๆก็มีแต่ผู้งามๆแท้โอ๊ยสะออนเนาะไปเบื้องหลังเวทีอีกนะคะสวัสดีนางเอกปิยพรฝากช่องแหน่
ไล่สดบ่น่ะ
ไลฟ์สด
หนูก็ไล่สดคือกัน
ได้ฝากช่องเจ๊โฮมระเพิด Official ได้ด้วยค่ะฝากเป็นกำลังใจยายหน่อยได้ฝากช่องแหน่ค่ะ
อ่า ฝากช่องปิยพรลำหรือเชี่ยวกับเจ๊โฮมด้วยนะคะ
แม่นเฮาก็ฝากกันจ้าฝากต่างคนต่างฝากช่วยๆให้กำลังใจซุคนด้วยเด้อจ้า
เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวหน่อย
แม่นแม่นแม่นทุกคนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอ่ะขอบคุณจ้าขอบคุณนางเอกปิยพรนะคะไปเบิ่งบรรยากาศจ้าไปบอสมาแล้วนะคะรถบอสโจมาแล้วค่ะรถเขาแล้วก็สปิดตะกะสีเลยค่ะ
นั่นแหละพี่น้องเนาะ
บอสโจใส่เสื้อแดง <chuckles> ใส่เสื้อแดงสุดหล่อ เอาไปชมบรรยากาศหลังเวทีอีกเส้นหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมให้กำลังใจด้วยจ้ามาสิหน่อยสิหลายยายโฮมก็ดีใจคือเก่าเด้อค่ะ ก็ตอบทุกคอมเมนต์เด้อจ้ายายโฮมอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ที่มาเข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ ก็ตามช่องยายโฮมแหละค่ะก็ทายผิดทายถูกเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อเพราะว่ายายโฮมก็เฒ่าแล้วก็สิประมาณนี้ <chuckles> ใจรักเฉยๆจ้า ใจรักใจรักจึงทำได้นะคะ นี่ก็หลังเวทีก็สิประมาณนี้นะคะ ชุดเรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วครับ ชุดเรียบร้อยแล้วค่ะชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ สมศรีทองอาสาขอบคุณมากจ้า แม่คุณแหม่มนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณคุณแหม่มนะคะ แต่เป็นภาษาอังกฤษเจ้าของก็อ่านบ่ได้ <chuckles> แต่ขอบคุณคือเก่าล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ บอสเรากำลังสิไลฟ์เรากำลังสิถ่ายโทรศัพท์ เบิ่งบรรยากาศมันก็สิประมาณนี้ซุมื้อเด้อจ้าแต่ถ้าช่วงนี้บ่มีฝนมันก็สิไคแหน่เด้อจ้าคันช่วงมีฝนก็จะลำบากแรงนะ ถ้าหน้าฝนก็จะลำบากแรง ถ้าหน้าหนาวก็สิบ่ปานใดเด้อครับเพราะว่ามันบ่เปียกค่ะ ถ้าหน้าฝนจะลงสุดบ่ได้เด้อค่ะ อันนั้นก็สิเป็นเต็นท์ของพวกหมอลำเนาะจ้า พวกหมอลำพวกพระเอกนางเอกเพิ่นก็สิอยู่เต็นท์ไผเต็นท์มันเนาะจ้า เพิ่นก็สิจ้างไผไผรับจ้างไผขยันก็มารับจ้างกางเต็นท์ได้เด้อจ้าเพราะว่าเต็นท์หนึ่งก็สิประมาณสองร้อยห้าสิบเด้อจ้าคันผู้ใดรับสองเต็นท์ก็สิประมาณห้าร้อยเด้อค่ะ ก็รวมเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็สิรวมทีมกันเฮ็ด รับหลายหลายเต็นท์แล้วก็เฮ็ดช่วยกันจั่งซี้จ้ะพวกแดนเซอร์เพิ่นจะเฮ็ด ก็มีรายได้ขึ้นมาอีกเด้อจ้า เพราะว่ารับจ้างกางเต็นท์พวกพวกพระเอกพวกนางเอกพวกพวกเพิ่นได้มาหลายๆเพิ่นก็สิจ้างคนกางเต็นท์ให้เด้อจ้าเพิ่นก็สิก็สิเราก็สิมีรายได้ผู้ใดขยันก็มีรายได้นะเสริมสวัสดีหญิงสามถืออะไรนั่นน่ะเออ อ่าร้านครัวร้านร้านซูเปอร์มาร์เก็ตคุณแม่สุภาพนะคะอะไรเซเว่นคุณแม่สุภาพนะจ้าหลังเวทีมื้อนี้มีขนมจีนมีน้ำยาไปเบิ่ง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 บ่บ่ไปดอกจ้ะเพราะว่ารถรถมันไปยากเดินสายยากเอาไปเบิ่งด้านในเทื่อหนึ่งนะค่ะมื้อแลงยายโฮมก็สิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเก็บบรรยากาศในงานให้เบิ่งตอนแลงเพราะว่าที่แรกยายโฮมมาถ่ายใกล้ตู้มันจะดังสวดๆมันจะฟังบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่ายายโฮมก็กำลังว่าเอ้าเราถ่ายหม้องใดมันจะบ่ดังบ้านยายโฮมก็ไปถ่ายอยู่เบื้องหลังไกลๆมันก็บ่ดังมันก็มันก็ฟังได้เด้อจ้ะยายโฮมยายโฮมสิบ่เน้นหน้าเวทีให้เบิ่งปานใดเด้อจ้ะเพราะว่าเสียงมันมันมันโทรศัพท์ยายโฮมมันจะดังพวกๆไหมค่ะยายโฮมก็สิถ่ายคือมื้อนั้นให้เบิ่งมื้ออยู่ลพบุรีมันฟังได้เด้อจ้ะดีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะหือปิดหน้าบ่รู้จักพระเอกม่อน <laughs> พระเอกม่อนสุดหล่อนะคะพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรแสดงอยู่โคราชจ้าอำเภอประทายจ้าอยู่โคราชอำเภอประทายยายโฮมจำบ้านบ่ได้เด้อจักบ้านหยังเดี๋ยวเดี๋ยวยายโฮมสิไปเบิ่งอั่นอยู่คิวงานให้แต่มื้อแลงยายโฮมสิลงหน้างานให้ยายโฮมจำได้แต่ว่าอำเภอประทายแล้วเดี๋ยวไปถามให้ลาลาบ้านนี่ชื่อบ้านหยังล่ะ
ฮะ
บ้านนี่ชื่อหยังลูก
บ้านนี้บ้านดอนยาวจ้ะ
บ้านยาว
จ้ะบ้านดอนดอนยาว
โอ้เพราะว่าอำเภอตะพาย
จ้ะ
โอ้นี่จ้ะบ้านยายบ้านหยังก่อนล่ะ
บ้านดอนยาว
บ้านดอนยาวบ้านดอนยาวด้วยจ้าอำเภอประทายจังหวัดโคราชนะคะบ้านดอนยาวด้วยจ้าเป็นงานอันปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะงานใหญ่เพิ่นมื้อแรกก็สิมีประถมแล้วก็มื้อคืนก็มีอั่นรำวงย้อนยุคด้วยจ้าคุณมิกค่ะ จะบอกเด้อว่ากินโรงทานอีก <laughs> ท้องแตกเด้อ สองเต้าดิหากินแต่โรงทาน ไปกินมาแต่ไสอีก ไปกินหยังอีก
กินข้าวแล้วต้องท่าน
ไปกินข้าวโรงทาน
เอามาแล้ว
มีบ่โรงทาน
มีขนมมีขนมจีน
มีหยังแหน่
มีขนมจีนแล้วก็มีแกงเนี่ยคือไก่นี่แหละ
มีของหวานบ่
มันก็ว่า อัน
หม่องเก่าติหม่องเก่าติโรงทานในโรงครัว
ถ้าหมอเก่า หมอเก่ากันย่างอ่ะนะแต่ว่าเขาก็หาเล็กกินเอาได้ครับ
บ่ไปโรงโรงทานหม่องพุ่นมีบ่
หมอเก่าหมดแล้วอันโลกขั้ว
โอ
โลกขั้ว
้จ้าจ้า
มึงมากินที่นี่ไปพุ่นก็ได้
อยู่ครัวเฮาก็มีอยู่ครัวเฮาก็มีกับข้าวคือกันจ้า
ต้มบ่มีต้มมีแกงไปเบิ่งมาไป
แม่นจ้าจ้าพุ่นราคามื้อแลงพุ่นล่ะ
จะไฟว่ากันเนาะจะ
จั่งค่อยว่ากัน
มาแรกไฟไฟรอเนาะ <laughs> เอาไปบาย
แม่นเฮาไปรอมื้อแลงค่ะ เอาตามสบายตามสบายไปเบิ่งว่าจ้ะยายโฮมสิพาไปเบิ่งหน้างานเด้อจ้าไปเบิ่งงานตอนย่างมันก็สิส่ายจักหน่อยเด้อจ้ากล้องก็สิส่ายจักหน่อยอุ๊ยมันมีเพลงยายโฮมก็สิบ่ไปแล้วค่ะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์สองมื้อแล้วค่ะยายโฮมถ่ายมีเสียงเพลงเด้อจ้ะยายโฮมก็สิบ่ไปเพราะว่ามีเสียงเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์มันขึ้นก็ติดลิขสิทธิ์เด้อจ้ะยายโฮมถ่ายรำวงก็ติดลิขสิทธิ์อีกมันมีเสียงอันเสียงเพลงอยู่รถบัมไหมจ้ะเลยไปบ่ได้ค่ะไปไกลบ่ได้เด้อค่ะติดลิขสิทธิ์เลยอยู่ไกลๆได้อยู่เด้อจ้าพู้นมันเสียงมันเข้ามาอยู่พู้นน่ะส่วนมากถ้ามีเสียงเพลงเพิ่นก็สิบ่ค่อยถ่ายเด้อจ้าเพิ่นก็สิบ่ค่อยไลฟ์เด้อจ้าเพราะว่ามันสิติดเสียงเพลงแล้วมันสิเข้าไปช่องของเรามันก็สิติดลิขสิทธิ์ช่องของเราก็สิถูกปิดเด้อจ้าถ้าติดลิขสิทธิ์ก็คือถูกปิดเลยเด้อจ้าปิดอั่นเราถ่ายคนติดตามเราหลายๆก็สิหายหมดเด้อจ้าก็ต้องถูกปิดเด้อค่ะจักสามสิบนาทีนะคะเนาะตอนนี้ประมาณยี่ ยี่สิบเอ็ดนาที เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะมาเด้อค่ะมื้อแลงมาม่วนนำกันค่ะไม่มีฝนนะคะหมดหน้าฝนแล้วจ้าอำเภอประทายจังหวัดโคราชนะคะงานฟรีเด้อจ้าแต่ว่าเพิ่นล้อมสังกะสีตรวจอาวุธซื่อๆค่ะเป็นงานฟรีไม่เสียบัตรนะคะว้ายแม่ผิวจะขึ้นหลายหลายซื่อแท้ <laughs> สดจ้าสดสดค่ะไลฟ์สดค่ะอันนี้ไลฟ์สดเด้อจ้านี่กสิม่วนอยู่ล่ะจ้าแม่ผิวขาคิดถึงเด้อแม่ผิวเด้อคิดถึงค่ะเจ้าคนร้อยซื่อเนาะแม่ผิวเนาะ <laughs> เอาเฮารู้กันจ้าเฮารู้กันเฮาเป็นญาติกันเดี๋ยวจะติดผ้าเด้อจ้าเดี๋ยวจะติดผ้ามุมนี้ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี่รถยังบ่แล่นออกเลยบ่ทันได้ติดเด้อจ้าสาดหลายแล้วเด้อจ้าสาดหลายแล้วทยอยมาปูสาดเรื่อยๆแหละค่ะผู้ละคนก็มาแล้วเด้อจ้านี่ไปเบิ่งไปเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นมาแล้วคุณแม่มาแล้วบ่แม่โอ้ยมาแต่เว็นแท้แม่โอ้คุณแม่บ่ได้อยู่บ้านนี้บ่โอ้คุณแม่มาทำบุญแล้วก็สิเบิ่งหมอลำต่อโอ้แม่นๆจ้ะมามาแต่เว็นน่ะจั่งเห็นหุ่งเนาะแม่เนาะเบิ่งโลดมื้อแลงเรื่องสังทองเงาะป่าจ้าม่วนอยู่เด้อจ้ามื้อแลงม่วนจ้ามีเงาะป่าพร้อมแม่นสังสังทองเงาะป่ามื้อแลงค่ะ
โอ้ยข่อยยังมาคัก ผู้นี่คล้ายๆกับอัน หมอลำอันเนี้ย
เพิ่นเห็นบ้านเขามานั่งตะเวนเลยค่ะว่า
เพื่อนได้นี่โลด ฮะ
ไม่ไงพวกเจ้ากินข้าวบ่นี่พวกเจ้า
<laughs>
คล้ายหมอ
บ่มาแต่เว็นล่ะแม่ มาแต่เว็นแล้วดีแล้ว
คล้ายคล้ายหมอลำเพื่อนได้ย้ายมา
กินข้าวแล้วไปแม่บ่กินข้าวหลังเวทีก็มีข้าวกินแล้วจ้า
คล้ายหมอลำเพื่อนได้สิวะ
จ้าแม่ผิวคิดฮอดเด้อ
มันทำบุญกันเลยไปไปกัน
แม่ผิว ผู้เฒ่าเพิ่นว่าโอ๊ยมันดีแล้วหมอลำเงาะป่ามื้อแลงเงาะป่าม่วนเด้อจ้าม่วนอยู่
วันพ่อป้านี่นาย พ่อป้านี่มันลำลำมูลแล้วมันลำเพิ่นเลยสิ แม่นบอก
อันนี้เป็นลำเพลินเด้อจ้า
เออเนี่ยลำเพิ่นเนี่ย
ลำเพลินคล้ายๆบัวริมบึงสมัยตะกี้แม่จ้าแม่
เออทำไมได้ ยายได้เบิ่ง
อืม
ไปเบิ่งอยู่บ้านกู
สมัยตะกี้การเรื่องอันกำกระดำไหมแม่
บ้านไปไปเบิ่งอยู่บ้านกูนะโอ้
อืม
เรียงอันรถไถนาบอกทานเลยดีได้ หมอลำเพิ่นน่ะล่ะ โอ้ย
อาจ้าแม่เบิ่งม่วนๆเด้อจ้าแม่มื้อแลงจ้า
ลำพวนอยู่ล่ะ
อืม
ได้ค่ะ
สดสิค่ำเด้อแม่อีกโดนอยู่ <laughs> นั่งเล่นไปเรื่อยๆ
ขันขันเข้าหัวอยู่นั่นล่ะ ล่ะ
ทำบุญแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเด้อแม่ ทุกข่อยกับพุ่นละ
นายบาดนี้บาดนี้สิเรียนสามทุ่ม
<laughs>
ยังยังเข้าสามทุ่มเด้
สามทุ่มหมดละแม่ เพราะว่างานแบบนี้มันต้องสามทุ่มอยู่แล้ว
อ่า นั่นนั่นต้องสามทุ่มเด้
สามทุ่มฮอดแจ้งจังป้างหมดแล้ว
เออ ไล่กันนั่งเรียนลูกที่นั่นแหละ
จ้าแม่นค่ะ
เขา ผู้นั้นลูกหลานเราว่าเขาทิ้งไปชนไปเด้อเป็นโมขาดไป ขณะเขาว่า
เพิ่นสิมาอยู่ติหมู่ลูกหลานก็สิมาติ
หลานมาเขาให้
โอ้พอเด็กน้อยสิมาทีหลัง
เออเขาให้ปูขาดไปเจ้าปูเอาเด้อพนะ
อืม เออ
มามากันผมนะแม่อ่ะ
หมอละล่ะแม่นั่งนี่ล่ะหมอละจะไปนั่งใกล้หลายมันสิ
เออ อัน
ไว้
นั่งนั่งไม่นั่งไม่ไหลเวลาปวดเอวมันไปยาก
แม่นวัยรุ่นเขาสิตีกัน แต่ว่าบ่ตีแล้วว่าซุมื้อนี้บ่ค่อยมี
ว่าตีได้ละล่ะ
ซุมื้อนี้บ่ค่อยตีดอกจ้าแม่น
ออกไปผมนี่ว่าตีกันเอง
สมัยใหม่แล้วแม่บ่มีดอก
ไม่ตัดอยู่ข้างนอก
แม่นแม่นอันนี้เพิ่นเพิ่นล้อมเก็บอาวุธพร้อมนะจ้านี่
เขามีหรอกเวลามัน
บ่ค่อยตีดอกจ้าแม่สมัยใหม่แล้วบ่ค่อยตี นิสัยนิสัยสิมาจุด <laughs> เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ แม่นจ้าคือบ้านเฮาแต่สมัยแต่กี้ล่ะจ้าเบิ่งหมอลำปูสาดแม่นบรรยากาศบรรยากาศได้เลยค่ะ บรรยากาศเก่าๆเฮาเลยค่ะแล้วก็ฉลองโบสถ์ ปัดปิดทองฝังลูกนิมิตแต่ว่ามันอยู่ไกลจ้ามันมีเสียงเพลงยายโฮมเลยบ่ย่างไปให้เบิ่งนะคะ เพราะว่ามันมีรถตู้รถปั๊มอยู่หั้นมันมีเสียงเพลงพร้อมยายโฮมก็เลยบ่ย่างไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง มื้อแลงมื้อแลงอาจจะยายโฮมสิไลฟ์สดให้เบิ่งหรือก็สิถ่ายคลิปบรรยากาศในงานให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะจ้า เอาคลิปนี้ยายโฮมก็สิลาลงตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณห้าสิบคนที่ให้กำลังใจยายโฮมไปเรื่อยๆนะคะก็ซอยเข้ามาเบิ่งมื้อรุ่นยายโฮมก็สิ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากมายนะจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ เอาแค่นี้นะคะเดี๋ยวผมสิลาลงก็อวยพรปีใหม่ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์สุผู้สุคนนะจ้าแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยให้ยายโฮมคือกันนะจ้ายายโฮมก็อวยพรให้เจ้าของพร้อมนะคะขอบคุณมากมายค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ